สวัสดีครับ เราก็อยู่ที่พัก BAYPHERE นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ รถไปแล้ว ตอนนี้ครับที่รักหัวก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ
เป็นจุดเช็คอินนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีโซฟาให้นั่งด้วยนะครับ ตรงนั้นก็จะมีน้ำตก
มีที่ให้นั่งเล่นเนาะ นั่งรอนะครับ เดี๋ยวเราเช็คอินก่อนนะครับ
ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีป้ายอาหารด้วยนะคะ มันคืออาหารเช้าของที่นี่นะคะ อีกฝั่ง เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะของเรานะคะก็จะเป็นทะเล
คือที่พักเนี่ยติดกับทะเลเลยนะครับ
ใช่
จะมีป่า
ถ้าเดินไปข้างหน้าก็เจอทะเลเลย
ป่า อืมจะมีป่าโกงกางกั้นอยู่นะครับ นี่ป่าโกงกางอย่างนี้เขาเรียกว่าป่าโกงกางนะฮะ
ตามมาครับ
นี่ตรงนี้เอาไป
ตามมาครับหลังข้างหน้า ตามมาครับข้างหน้าก็จะมีทะเล
ตอนนี้พวกเราก็เจอสัตว์นะฮะ เป็นตัวเงินตัวทองนะครับ โอ้โห น่าจะหาปลาหาปูกินนะอ่ามาที่นี่เดี๋ยวก็มีอะไรให้ดูด้วยนะเนี่ย
ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปห้องพักกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันห้องพักกันเลยนะคะ ให้ฉันเดินไปเลยใช่ไหม ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นหกนะคะ ห้องพักของเราก็อยู่ชั้นหกเหมือนกันนะคะ
ห้องเบอร์อะไรครับหกสองสี่นะ
หกสองสี่
ได้หาเลขหกสองสี่เลี้ยวขวาครับ
หก
เลี้ยวขวาครับ ขวาครับผม
สอนยังไม่รู้จัก
ห้องหกสองสี่น่าจะอยู่ทางซ้ายนะครับ นี่หกสองสาม นะฮะ ถึงแล้วนะครับหกสองสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดประตูพร้อมกัน
เปิด
เปิดค่ะ หนูต้องเปิดอย่างนี้กดลงลูก กดดิ กดแล้วค่ะ ไปเลยครับผลักเข้าไปเลยครับ ดันเข้าไปเลยลูก
เอาละครับ เปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับผมภายในเนี่ย โอ้โห ทีวีถูกเปิดเอาไว้แล้วนะฮะ เหมือนกับว่าเจ้าที่เนี่ยเขาเตรียมไว้แล้ว ว้าว มี birthday ด้วย ของแม่ไม้นะครับ วันนี้เรามา วันเกิดแม่ไม้กันนะครับ แล้วก็มาเจอเค้กแบบนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ พี่เจ้าที่เขาเตรียมเอาไว้ให้ พร้อมกับมีดด้วยนะน้องชอนเป็นไง เจ๋งไหม
เจ๋
อ่าถามความรู้สึกเลยครับแม่ไม้รู้สึกไงครับ
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะ
เซอร์ไพรส์นะฮะ
ค่ะ
อ่านี่อันนี้
ขอบคุณป๊าป๊า
ป๊าป๊ากับลูกทำให้นะครับนะคลิปนี้ก็อ่า ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่ pattaya นะครับ ก็ฝากที่พักนี้เอาไว้ด้วยนะงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวรอบๆห้องกันเลยนะอ่ะน้องชอนมาเลย ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำมันก่อนนะฮะ อ่านี่คือโซนอาบน้ำนะ คือมันจะถูกซอยเป็นห้องเล็ก ๆ เลยนะครับ
แยกเลย
เออ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นโซน เอ่อ สุขา นะฮะ เฮ้ย อย่างนี้ดีนะ คือกลิ่นมันจะไม่ตีกันนะ เนอะแล้วก็จะมี เออ เออไอตัวเนี้ย คือแบ่งแบ่งโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้เลย เฮ้ย Skibidi ก็ด้านหน้าห้องน้ำนะฮะ จะเป็นโซนเคาน์เตอร์นะครับ แปรงฟันล้างหน้านะ เป็นเหมือนเคาน์เตอร์บาร์เลยนะผมร้อใช่ แล้วเรามาดูในเก๊ะนี่มีเก๊ะด้วยนะ
ตามมานี่เลยค่ะ
โอ้ดูไดร์เป่าผม
ตามมานี่
ไดร์เป่าผมมีให้ด้วยนะครับสำหรับสาวๆเนี่ยน่าจะดีนะครับไดร์เป่าผมแล้วก็มีปลั๊กกันน้ำให้ด้วย
ตามมานี่นะคะ ตามมา นี่
นะครับผมแล้วก็มีผ้าเช็ดมือนะครับสองผืนนะฮะผ้าเช็ดตัวมีไหมในนี้ผ้าเช็ดตัวมีครบเลยนะครับ
ตามมา ตามมานี่นะคะ
สองผืน อ่ะไปครับอยากโชว์อะไร
ตรงนี้ก็จะมีตู้เซฟด้วย
ตู้เซฟเอาไว้ใส่ของมีค่านะฮะในนี้จะมีที่ปรับแอร์แล้วก็
ของมีค่าที่เราไปที่
จะมีลายไฟฉายด้วย ไปครับไปอีกครับ มีอะไรอีกฮะ
ที่ตอนตรงนี้นะคะ
ที่นอนเราเป็นไงนุ่มไหมเช็คหน่อยเช็คหน่อย เป็นยังไงบ้างครับ
เออมาก
ต่อมานะครับเรามาดูโซนระเบียงกันนะฮะ เป็นไงบ้างครับ โซนระเบียงนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ด้วยนะ ถ้าเราปิดประตูระเบียงไม่สนิทเนี่ยแอร์จะหยุดทำงานนะครับ ก็คือเขาจะ save แอร์ด้วยนะ นี่จะมีที่นั่ง ก็จะมีโต๊ะเอาไว้กินของเล่นนะครับ ยามบ่ายหรือว่าเอาไว้นั่งสูบบุหรี่ก็ได้นะสำหรับคุณพ่อนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อ
นี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ไปแล้ว
เปิดมาหน่อยข้างในมีอะไรฮะ
มีช็อกโกแลต
ว้าว มีช็อกโกแลตเฮอร์ชี่หู
แล้วก็มีเบียร์
มีไวน์ไม่ใช่เบียร์อันนี้คือไวน์นะฮะ ไวน์ Copperstone
นี่นี่นี่มีน้ำผลไม้ด้วยด้วย
ใช่คือพวกเนี้ยคือต้องบอกว่าจะเสียเงินนะครับส่วน
นี่นะคะก็มีนี่ด้วย
อ่าอันนี้พวกนี้เสียเงินหมดเลย นี่ก็จะมีขนมด้วย เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ไม่ควรเด็กๆไม่ควรเห็นนะครับ ก็จะมีขนมนะ น้ำสองขวดนี้เราให้ทานฟรีนะครับ อันนี้เป็นน้ำแร่ อันนี้เสียเงินนะครับ
แล้วก็มาม่า
อ่ามามาตัวนี้เสียเงินหมดเลย มาดูทีวีนะ โอ้โห ทีวีเนี่ย น่าจะเป็น Android นะ สามารถดู YouTube ดูอะไรได้นะ ค่อนข้างสบายเลย ตรงนี้ นี่จะเป็นชุดคลุมนะ เวลาที่เราใส่ไปเล่นน้ำนะครับ ก็เอาไว้คลุมตอนกลับมานะ แล้วก็จะมีรองเท้าแตะด้วย
ตัวเราเปียก
ว้าว
ก็สามารถคุมได้
ได้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับช่วงนี้เอ้ย มีที่นั่งเล็กๆตรงนี้ด้วยอ่ะ
ใช่
ที่นั่งเล็กๆ เป็นโซฟา เป็นแบบ built-in แล้วก็มีตรงนี้อีกด้วย
นี่ที่นั่ง
เออ อ้าว โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูโซนต่อไปคือโซนสระน้ำไหม
โซ่ตาน้ำ
โอเค ครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นแปดนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูสระว่ายน้ำกันเลยนะคะ
โอ้
บ๊ายบาย
โอ้ มีสองสระเลย ข้างบนนี้ก็มีนะครับช้อน อ๋ออันนี้จะเป็นอ่างแช่นะครับ เฮ้ยเขาเจ๋งอ่ะอันนี้มันคืออ่างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันนวดหลังอ่ะ เออจากุชี่นะครับโอ้โหด้านบนนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นชั้นเก้าแล้วจะเป็นเอ่อบาร์นะฮะ โอ้ตรงนี้อะไร น้ำดันเหรอ น้ำดันนะฮะ ออกมาจากพื้นนะครับ โหต้องบอกว่าข้างบนเนี้ยมันเป็นร้านอาหารอะไรเนี่ย Stars เอ่อ El Fresco นะครับนี่อิตาเลียนนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะมีแค่ประมาณนี้นะ แต่ว่าค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นบาร์นะหูมองเห็นเรือเลย
อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
อืมวิวตรงนี้สวยจัง
โหมองเห็นเรือเลยนะครับสวยงามมากอ่ะก็เดี๋ยวตอนนี้ขอเวลานะให้น้องชอนเล่นน้ำแล้วเขาอยากเล่นน้ำแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในโซนเอ่ออาหารเย็นนะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันด้วยตอนเย็นนะครับ น่ะตีขาแล้วแหละแล้วก็มาหาป๊าได้
ตีขาลูกตีขา อ่ะแล้วไปหาป๊า มันไม่จมหลูน้องซอน
เฮีย
<laughs> เป็นยังไงบ้างกระโดดไปหาป๊าเลย
โดนอะไรป้าอุ๊ห้ามแบกคิดแบบนี้เออแล้วกวักกวักมือเออซ้ายขวาเออนั่นแหละซ้ายขวาพร้อมกัน ได้แล้วได้แล้ว เอ้ย
ขนมปังลายเป็นอะไรดูซิ น่ากินไหม
วาซาบินะครับ
ขอบคุณครับ
ป๊าทำดิ
ช้อน ช้อนชูนิ้วหน่อยสองนิ้ว
ครับเราก็จะมากินอันนี้กันเลยนะคะ
คือ dessert
เป็นชูครีมเป็นแป้งชูครีมกับไอศครีมวานิลา
โอเค กับมีแป้งด้วยนะครับอ่าโอเคแล้วก็จะมีเอ่อท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลต
yes เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ โอ้โอร่อยมาก รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ยัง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 ไม่จบยังไม่จบยังไม่จบฮะอาจจะต้องกินอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะได้ให้รู้รสชาติ เป็นยังไงครับผม
อร่อย
บอกคุณผู้ชมอย่างจริงใจอีกสักครั้งหนึ่งครับ รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อย อร่อย
ทำไมไม่กินไปอันไป
เอาหมวกออก มันมีซีเรียลที่ไป
เก็บก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปดู